วันนี้เรามีประชุมประสานภารกิจนะครับ ก็มีเรื่องที่เราคุยกันเยอะแยะมาก ก็เรื่องที่ อยาก แจ้งสื่อมวลชนนะครับ ก็คงเช่นเดิมนะครับ เรามีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา PISA ซึ่งก็ท่านรองเกตนะครับแล้วก็สสวทก็ได้รายงานในการดำเนินการนะครับ มีการขับเคลื่อนมีการดำเนินการ มีมิติที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่อง onet ก็มีการขับเคลื่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีมีความคืบหน้าทุกๆอย่าง ผมเชื่อว่าการศึกษาของเราก็จะลดความเหลื่อมล้ำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการการศึกษาที่มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นในการดำเนินการนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คงเป็นเรื่องการแก้ไขหนี้สินก็มีการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์ก็ได้การขับเคลื่อนมาอย่างดีนะครับ วันนี้ในการรายงานก็คือทางสวทนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในของส่วนของคณะกรรมการแก้ไขหนี้ก็มีการขับเคลื่อนกันในการทำงานเป็นเชิงบูรณาการนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีการอบรมโดยโค้ชหนุ่มนะครับ มาช่วยในการอบรมในส่วนของสปทแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่เป็นตัวอย่างประมาณ แปดสิบสี่ ท่านนะในการอบรม เรื่องของการแก้ไขหนี้จริงๆก็เป็นการลักษณะหนึ่งการอบรมเสวนา มีการแลกเปลี่ยนกันในการให้ความรู้กับผู้ที่เป็นหนี้แล้วก็คงรับทราบข้อมูลข้อปัญหาจาก ผู้ที่เป็นหนี้เพื่อเป็น case study ในการหารูปแบบแต่ละรูปแบบว่าถ้าเป็นหนี้อย่างนี้จะแก้ยังไงต่างๆซึ่งโค้ชหนุ่มก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม โดยไม่ได้ คิดค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำงานด้วยหัวใจในการทำงาน นะครับ มีการขับเคลื่อนนะครับ โดยทางสปทเองท่านรองเกียรติ ซึ่งตอนนี้มารับผิดชอบเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการขับเคลื่อนแก้หนี้นะครับ ก็มีการในการประชุมหารือกันต่างๆ ในการปรับลดดอกเบี้ย ในส่วนของสหกรณ์หลายๆที่ปรับลดลงได้ก็ดีนะครับ มีความคืบหน้า ซึ่งเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีช่วยก็คงมีการดำเนินการ ขับเคลื่อนต่อไป แล้วก็คงจะมีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน แล้วก็ คงจะมีการแถลงข่าวให้ปรากฏเป็นชัดๆว่าเราขับเคลื่อนอย่างไร ก็ขอยืนยันนะครับว่าเป็นการทำงานที่เราเป็นรูปธรรม ชัดเจนเป็นการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรม ส่วนอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับเงินเดือนที่หนึ่งพฤษภาก็มีการมาติดตามกันนะครับวันนี้มีการประชุมกระชับกันก็คือ อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะขัดข้องบ้างโดยเฉพาะผู้จบปริญญาโทซึ่งอาจจะยังไม่เรียบร้อยในส่วนของกพอะไรต่างๆตอนนี้ก็บอกไม่ต้องรอในส่วนไหนที่เรียบร้อยให้ไปก่อน ไม่อยากให้เกิดการที่จะต้องมีการตกเบิกเงินเดือนขึ้นมา เมื่อก็เป็นสิทธิ์ได้รับแล้วก็ให้รับก็เป็นเรื่องติดตามกันจริงๆในแต่ละหน่วยก็มีการดำเนินการขับเคลื่อน ได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับในการงาน ในส่วนของมิติที่เป็นข้าราชการพลเรือนซึ่งเราต้องรอกพวันนี้ได้มีการพูดคุยกัน ยังไม่รับผลก็ท่านประวิตรก็ได้ติดตามประสานงานก็แจ้งในที่ประชุมว่าในส่วนของกพก็ ยังติดในส่วนของปริญญาโทเล็กน้อยรัฐมนตรีก็เลยได้กำชับในการสั่งการก็ให้ ในส่วนของข้าราชการพลเรือนที่ไม่ใช่ข้าราชการครูก็ให้ดำเนินการ ไปในแนวทางเดียวกันกับข้าราชการครูให้ทันในเดือนนี้เมื่อเรามีผลหนึ่งพฤษภาในการดำเนินการ ส่วนเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกก็คงเป็นเรื่องโครงการที่เราดำเนินการซึ่งสื่อมวลชนคงทราบส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องสุขาดีมีความสุขมันมีการขับเคลื่อนหลังจากที่เราคิกออฟไปแล้ว ก็ได้มีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องทางทางสปท นะครับในการทำการส่วนตรงไหนที่ยังเป็นจุดที่อาจจะยังขับเคลื่อนได้ไม่ดีสพทเนี่ยก็จะเป็นในการติดตามในการขับเคลื่อนไปให้ความช่วยเหลือในการสนับสนุนในการให้เกิดการขับเคลื่อนทุกโรงเรียนจะต้องมีการปรับปรุงสุขา ให้ดีมีความสุขภายใต้นโยบายก็คือเรียบง่ายประหยัด ในการดำเนินการนอกจากนี้แล้วในการประชุมนะครับก็ในส่วนของรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำกันในเรื่องของสมรรถนะก็ให้ผู้บริหารแต่ละแท่งงานไป ดูว่าสมรรถนะของผู้บริหารในระดับสูงระดับต้นระดับต่างๆว่ามีสมรรถนะอย่างไรแล้วก็ให้นำบทจากการประชุมสัมมนาผู้บริหารระดับสูงที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปขับเคลื่อนในแต่ละ แท่งงานให้เป็นรูปธรรมส่วนทุกที่ผู้สัมมนาไปแล้วนะครับก็ให้ขอมีการทบทวนก็คือ reskill อบรมผ่านมายังไม่ถึง หนึ่งเดือนก็ลืมกันหมดแล้วเพราะนั้นก็เลยต้องมีการกระตุ้นกันในการทำงานก็ให้นโยบายไปนะครับว่าทำยังไงในการทดสอบ onet เนี่ยให้มันเป็นมิติในเรื่องความท้าทาย ทำยังไงอยากให้เด็กเข้ามาทดสอบเราจะไม่เน้นบังคับนะครับก็ไปเจอสมัครใจแต่ว่าการสมัครใจต้องหาวิธีในการจูงใจอย่างไรซึ่งรัฐมนตรีก็ให้ตัวอย่างแล้วก็เหมือนกับการเล่นเกมว่า เราต้องบังคับให้เด็กเล่นเกมไหมเพราะนั้นก็เป็นเป็นวิธีหนึ่งคือทำให้เขาชอบแล้วเขาเกิดความอยากที่จะมาทดสอบมีความท้าทายเราต้องพยายามสร้างแรงจูงใจให้ตรงนี้เกิดขึ้นให้เขาเห็นความสำคัญหรือเห็นความสนุกของเขาว่าการทดสอบของเขาเนี่ยมันจะได้รู้ว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนอย่างไรเขาจะได้เติมเต็มนะครับซึ่งในการทดสอบก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทดสอบเมื่อปิดไปภาคเรียนก็สามารถทดสอบได้เรื่อยเขาจะได้รู้ว่าจุดอ่อนเขาเป็นอย่างไร ในการดำเนินการบทบาทอยากเป็นแบบนั้น ในส่วนที่รัฐมนตรีเพิ่มเติมก็คือนอกจาก onet แล้วก็คือทำไงให้มีบทการทดสอบให้ครบทุกสาระทุกกลุ่มวิชาในการดำเนินการก็ลองไปดูในการดำเนินการ นะครับแล้วก็ให้บทบาทหน้าที่ของสทศเพิ่มเติมในเป็นที่จะเป็นแหล่งในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ทดสอบสำหรับผู้บริหารสิ่งที่จุดเน้นก็คือการเพิ่มสมรรถนะของผู้บริหารของเรานะครับให้มีสมรรถนะมากขึ้นในการทำงานในการขับเคลื่อนนโยบายก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ